ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีคณะกรรมการนะครับ และแอดมินนะครับ โครงการ Classic Bike Thailand นะครับ หรือ CBT ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อชี้แจงนะครับ การใช้ห้องประชุม CBT นะครับ ปัจจุบันเนี่ยห้องประชุม CBT เนี่ยเราได้ดำเนินการสร้างนะครับ กลุ่มที่ชื่อว่าห้องประชุม CBT ใช้สำหรับที่เป็นช่องทางหนึ่งนะครับในโลกของโซเชียลมีเดียให้พวกเราเนี่ย คณะกรรมการและแอดมินเนี่ยได้เข้ามาพูดคุยกัน ได้มาประชุมกัน เพื่อหาข้อสรุปต่างๆนะครับ แล้วก็แนวทางที่จะดำเนินการในครั้งต่อไปของโครงการ Classic Bike Thailand นะครับ ตอนนี้นะครับห้องประชุมได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาชี้แจงนะครับ หลักการใช้ห้องประชุมนะครับ ต้องแจ้งนิดหนึ่งก่อนว่า ห้องประชุมเนี่ยทำไมเราถึงต้องมีการ กำหนดกฎและกติกาการใช้ห้องประชุมนะครับ ก็เพื่อให้เวลาที่เราพิมพ์นะครับ เราพิมพ์เนี่ยเพื่อใช้เราพิมพ์ประชุมเนี่ย ไม่เกิดการสับสน แล้วก็ไม่พิมพ์ซ้อนกันนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ผมจะบอกวิธีเลยนะครับ ก็คือการประชุมทุกๆ ครั้งเนี่ยนะครับ จะเริ่มจากประธาน นะครับ ประธานจะพิมพ์เปิดประชุมนะครับ จากนั้นการประชุมเนี่ยจะมีวาระต่างๆนะครับ ทุกคนนะครับ ก่อนประชุมนะครับ จะมีแอดมินหมูนะครับ ที่เป็นหน้าที่เลขาของโครงการเนี่ยเขาจะนำวาระต่างๆเนี่ยนะครับ แจ้งให้กับแอดมินและคณะกรรมการทราบนะครับ แล้วก็วันเวลาที่ใช้ในการประชุมนะครับแอดมินหมูจะทำหน้าที่ในส่วนนี้แจ้งทุกท่านทราบนะครับ หลังจากนั้นเวลาที่เรามาเข้าห้องประชุมแล้วเนี่ย ขั้นตอนที่ 1 ประธานพิมพ์เปิดประชุมนะครับ แล้วก็ประธานเนี่ยจะนำวาระต่างๆ ที่อยู่ในวาระการประชุมขึ้นมาพูดทีละวาระนะครับ และส่วนทำอย่างไรเวลาเรามีข้อเสนอแนะนะครับ เริ่มต้นนะครับ วาระที่1เนี่ยสมมติก็คือผมในฐานะประธานนะครับ ผมก็จะพิมพ์เปิดประชุมไป จากนั้นที่ผมพิมพ์เปิดประชุมเสร็จร้อยแล้ว ผมก็จะบอกว่า จากนี้ไปเป็นการประชุมวาระที่ 1 เรื่องเพื่อทราบนะครับ ผมก็จะพิมพ์เรื่องต่างๆ ที่สำหรับให้ทุกท่านทราบนะครับ ลงไปนะครับ หลังจากนั้นพอพิมพ์เสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะแบ่งห้วงเวลาสักนิดหนึ่งให้ทุกท่านได้อ่านนะครับ จากนั้นสักประมาณสัก1นาที จากนั้นพอเวลาหมด1นาทีปุ๊บ ผมในฐานะประธาน ก็จะแจ้งให้ทุกคนเสนอความคิดเห็นโดยนะครับ โดยวิธีการเสนอความคิดเห็นของเรา ผมจะแจ้งชื่อผู้ที่จะเสนอความคิดเห็น นะครับ ดังนั้นสมาชิกทุกๆคนนะครับ จะเสนอความคิดเห็นได้ ก็ต่อเมื่อประธานนะครับ แจ้งชื่อให้ท่านเป็นผู้เสนอความคิดเห็นเท่านั้น ถ้าไม่ได้แจ้งชื่อทุกท่านห้ามเสนอความคิดเห็นเด็ดขาด เพราะมันจะเกิดความสับสนนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ได้เสนอความคิดเห็น เพราะว่า ประธานจะแจ้งให้ทุกคนเสนอความเห็นทุกๆคนอย่างเช่นนะครับกรณีวาระที่1เนี่ยประธานแจ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนายประธานจะบอกว่านะครับจากนี้ไปเป็นการให้สมาชิกเสนอความคิดเห็นโดยเริ่มจากคนที่1ปุ๊บ สมมติพี่อิดบางสะพานน้อย พอประธานเอ่ยชื่อปุ๊บพี่อิด ถ้ามีข้อเสนอแนะหรือว่าข้อความเห็นต่างๆพิมพ์นะครับแล้วก็ enter ไปให้ทุกคนได้อ่านหลายๆคนก็ดูข้อเสนอของพี่อิดด้วย นะครับถ้าไม่มีก็พิมพ์ว่าไม่มีข้อเสนอแนะ นะครับจากนั้น ผมก็จะข้ามไปคนที่2มดสนิมกลางนะครับถ้ามีข้อเสนอแนะก็พิมพ์ไปถ้าไม่มี ก็เขียนว่าไม่มีข้อเสนอแนะ จะทำลักษณะอย่างนี้กับแอดมินทุกๆคนวนไปจนครบรอบนะครับ หลังจากครบรอบแล้วปุ๊บจะเอาข้อเสนอแนะของแต่ละคนที่เสนอแนะ มาเคลียร์ก่อนก็คือว่ามาสรุปประเด็นให้พวกเราฟังนะครับจนครบวาระ จนหมดในส่วนของวาระที่1ไปแล้วถึงจะนำวาระที่2นะครับมาประชุมกันแล้วก็จะทำลักษณะนี้เรื่อยไป ดังนั้นคิดว่าทุกคนคงเข้าใจแล้วนะครับก็คือการประชุมทุกครั้งต้องให้ประธานเสนอชื่อเรานะครับเราถึงจะ มีการพิมพ์แล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นออกไปถ้าประธานไม่เสนอชื่อเราเนี่ยเราก็ยังไม่ต้องพิมพ์แล้วก็ดูซิว่าคนอื่นเนี่ยเขา มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับเราจะได้อ่านไปทำแบบนี้เป็นกฎเกณฑ์ไปเพื่อความสะดวกในการใช้โลกโซเชียลมีเดียตรงนี้นะครับ ก็ในส่วนนี้หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับแล้วก็คงคิดว่าการที่เรามีห้องประชุม CBT เนี่ย มันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์ คงจะต้องให้ทุกคนเสียสละเวลานิดนึงนะครับเพื่อมาใช้ห้องประชุมตรงส่วนนี้ ส่วนใครกฎและกติกานะครับเหมือนที่ผมได้โพสต์ไปแล้วก็คือว่าถ้าใครไม่มีเวลาว่างที่จะเข้ามาประชุมในวันและเวลาดังกล่าวนะครับมติในที่ประชุมถือว่าเราต้องยอมรับมติในที่ประชุมเนื่องจากเราไม่ได้เข้ามาประชุมในวันและเวลาดังกล่าว นะครับเราจะใช้กฎและกติกาในส่วนนี้นะครับ ก็โดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่า คณะกรรมการและแอดมินทุกคนเนี่ยที่ได้รับการคัดเลือกไปเนี่ยผมว่าทุกคนมีความรับผิดชอบนะครับ สาเหตุด้วยไม่ว่าจะสาเหตุใดก็แล้วแต่ที่อาจจะไม่มาได้คงเป็นสาเหตุที่จำเป็นจริงๆนะครับเราไม่ว่ากันนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจกฎและกติกาอีกหนึ่งอย่างก็คือลักษณะเวลาที่เรามีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับเราจะใช้วิธีการโหวตเท่านั้นนะครับการโหวตเท่านั้นอย่างเช่น พี่อิดอาจจะบอกว่าไปทางซ้าย ยงอาจจะบอกว่าไปทางขวา เวลาที่เราแยกไปสองฝั่งแบบนี้ มันตัดสินไม่ได้เราก็จะใช้วิธีการโหวตนะครับการโหวตหลังจากการโหวตเป็นมติแล้วไม่ใช่ว่ายงบอกว่าสรุปมติไปทางพี่อิดแล้วยงไม่ได้เห็นไปทางเดียวกับพี่อิดยงก็จะไม่ดำเนินการยงก็ผมก็ไม่ยุ่ง เราจะไม่ทำแบบนั้นคือมติที่ประชุมในส่วนไหนถ้ามุ่งไปในทางไหนปุ๊บ เราถึงจะไม่ใช่เสียงที่เรามากกว่าแสดงว่า คณะกรรมการเล็งเห็นความสำคัญแล้วนะครับว่าสิ่งที่คณะกรรมการเลือกคือสิ่งที่ดีที่สุด เราก็จะต้องร่วมเดินทางและก็ช่วยกันนะครับผลักดันให้สิ่งที่เราคิดไว้เนี่ยมันสำเร็จไปให้ได้นะครับก็ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจ นะครับแล้วก็มีความรับผิดชอบ พอนะครับทุกคนมีหน้าที่การงานทุกคนตรงนี้จิตอาสาล้วนๆนะครับแล้วก็ ตอนนี้หลายๆคนจับตามองเราเยอะนะครับทั้งคนที่ดูแล้วไม่พูดอะไรดูแล้วก็ไปพูดอะไรก็มีเยอะแยะนะครับฉะนั้นแล้วเราอย่าไปสนใจเราคิดว่าเราทำเพื่อความสุขของเราเองนะครับผลพลอยได้คือภาพในเชิงบวกของวงการรถคลาสสิกเท่านั้นเองนะครับก็ คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรือว่าใครที่มีปัญหาอะไรก็ ซิปมาหาผมก็ได้นะครับมาสอบถามเป็นการส่วนตัวก็ได้นะครับแล้วก็เร็วๆวันนี้คงจะมีการประชุมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะให้ความร่วมมือทุกๆคนทุกๆท่านนะครับก็ขอบคุณมากครับ